I got it. Whoa.
ว้าวโอเค เควินอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หนูชื่ออะไรคะ
KN.
เคเลน
กี่ขวบแล้วคะ
Oni.
ยังไม่ได้ให้กินเลย
ใครชื่อเฮเดนมัมอาอย่าพึ่งมาม่าถามชื่ออะไรคะคนนี้ชื่ออะไรคะ
No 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 เฮเดนอย่าเพิ่งครับ
เฮเดนมาม่าถามก่อน
ใครชื่อเฮเดนก่อน
ใครชื่อเฮเดนยกมือขึ้น โอเคใครชื่อเควินยกมือขึ้น โอ เค กี่ขวบแล้วคะ
Oni.
ยังไม่ได้ให้กินเลย เคเลนอายุกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบคะ How old are you?
I like this one.
Oh, you like this one? You can pick one. Which one do you want?
I like this one.
Oh, you like this one? What color is it?
Orange.
สีอะไรเฮเดนสีอะไร What color is it?
สีส้ม
สีส้มโอเคอ่ะ โอ้ยเด็กชอบเอาสีส้มก่อนหมดเลย
เคี้ยวเคี้ยว
ไม่จับให้ได้จับให้ได้
เควินเขาจะเคี้ยวลำบาก
Which one do you want?
I like this one.
Okay, this one, and you want another one? Which one do you want?
I like this one.
<laughs> Okay, Karen, you can try it one.
Oh, okay.
Okay. เอ้ยอย่าเพิ่งจับจับจับ
ช้อนไหม use spoon ไหม
I saw you something. I saw something. I saw something.
What? What? เคเลนทำนี้ แล้วกินงอก
กัดกัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคเลนยกขึ้นมาแล้วก็กินยกขึ้นมาแล้วกินนะโอเค
Is it yummy?
Is it yummy? Yummy, yummy? What flavor is it?
I like this one.
Yeah, it's this one. You want to try this one? What color is it?
Pink.
Cream.
Cream.
See cream. Try it, try it. And what's this one?
Oh, you want to try every taste. Every กินเลยครับ กัดเลยกัดกัด
The purple.
Purple.
สีอะไรคะ สีอะไร สีอะไร Red.
Yeah.
What about the white color? You wanna try white? Try it. Okay. อ๋อนั่น white. You like it?
สีอะไรเอ่ย White.
Hi.
สีอะไรอันนี้สีอะไร
I didn't.
Green. Good job, Hayden.
Yummy, yummy.
Yummy.
Mama.
And green one?
อืม
Yummy yummy
อ่า สีเขียว
สีเขียว
สีเขียว นี่กัดเลยครับ ดูแล้วมองดิ
เสื้อเลย
The next question is which one you like the most?
And this one.
Oh, you don't like this one anymore?
Oh.
And I get this.
อ๋อ you like สี ขาว
I like it with the white.
อ๋อ นึกกับไว้อ๋ออันไหนอร่อยสุดเฮเดนอันไหนอร่อยสุด ชอบไหนอ๋อชอบสีขาวเหรอ
อ๋อ
Go.
สีขาว
สีขาวอร่อยจริง
Can you say the colors of these?
อือหือ
อันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม อันนี้สีอะไร
สีอะไร
สีอะไรนะ
สี
สีอะไร
ขาวปะ
สีครีม
ออกครีมเหรอเหลืองเหรอ
สีครีม
Yeah สีครีม อันนี้สีอะไร
สีม่วง
Yeah สีม่วง แล้วนี่สีอะไร
สีแดง
สีแดง เนี่ย
สีขาว
สีขาวแล้วเนี่ย
สีเขียว
สีเขียว Hayden can you say สีอะไร
สีดำ
สีส้ม อันนี้สีอะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินเยลลี่ก่อนกินเยลลี่ก่อน
อันนี้สีอะไร
ครีม
แดง
เนี่ยสี
บีโบ
ม่วง
ม่วง
แมงมุม
สีอะไร
แดง
แดง
อืม In English please. อ่ะ
What color is this?
What color is it?
Orange.
Orange.
White.
Cream.
Cream.
อืม
Purple. Red. White. Green.
Yay!
Yeah.
High five! Yay! เฮเดนชอบอันไหนมากที่สุด ชอบอันไหนมากที่สุด
Ten.
อ่ะ green เหรออ๋อไปสรุป
อ่ะวางออกมานะ ถ้าให้เลือกหนึ่งอันอ่ะเคเลน เคเลนเอาสีอะไรคะ
ถ้าให้เลือกแค่อันเดียว
เอาอันเดียว
อันเดียวให้กินหมดเลย ให้อันเดียว
เอาอันนี้
สีเขียวเหรอ สรุปชอบสีเขียวเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แน่ใจนะ เอาสีเขียวนะ ไม่เอาสีส้มใช่ไหม ไม่เอาสีส้มใช่ไหม ไม่เอาสีแดงใช่ไหม เอาสีม่วงไหม เอาสีครีมไหม เอาสีขาวไหม เอาสีเขียว
อื
อ๋อ ชอบสีเขียวมากสุด
ม
โอเค
Good job.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย Good job Karen.
อ่ะเฮเดน ถ้าให้เลือกเฮเดนอยากกินสีไหนมากสุดเฮเดน ชอบสีไหน เฮเดนชอบสีไหน
Which one you like the most? Oh, orange. เหมือนกันทุกอัน
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไหนอร่อยสุด
อืมอืมอืม อืม
อืม
โอเค
Yummy yummy.
Please.
โอเค โอเคเฮเดน bye bye เฮเดน
Bye bye.
bye bye กัน
Bye bye. <laughs> Still eating. สนุกสนุก
โอเคไป bye bye เควินอ่ะวางลงวางลงแล้ว bye bye เลยอ่ะ bye bye ก่อน bye bye เควิน bye bye เย้